เราก็คิดไปเออ เออก็คิดไปเออ
จะเห็นมีรถเก๋งมาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืม เออ
รถเก๋ง
ไหลยาว
เออเออ
บีทเนี่ย
ไม่เอาอืม คืออย่างนี้ไอ้โคนมอ่ะไอ้โคนมอ่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นรอยยาง
มันไม่มีตังค์หรอกมันน่ะอยากได้ตังค์ มันไม่อยากได้ที่หรอก ได้ที่มันทำอะไรตังค์มันขาด
ตัวใหญ่มากเลย
อืม อืม เออคนไหนโกงก็ชิบหายหมดเออ รู้รู้ดีรู้จักดี นะครับ ทำแบบหากินสหกรณ์นี่แหละ สหกรณ์เจ๊งอะกับคนรวยอ่ะ ประธานรวยกรรมการรวยแต่สหกรณ์เป็นหนี้
อ่ะ ตัดจากเมื่อกี้นี้ ยาวละ
เออ ยอม
ควันดำเลยลากหนัก
ก็คือตลาดได้ได้แต่ไม่รู้ นะแต่ต่อรองเลย อืมอืม อืม เออ ตัวเบี้ยวเลยนะตัวตัวเบี้ยวเลย
อ่าไหนอีกที อ่ะ
นี่ขาดบีบหน้ามันสักทีครับ
เส้นเป็นเรื่องของใคร
มันเนี่ยมันบอกเนี่ยตัวผมเองคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้แต่ไอ้พวกที่เหลือมันบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน มันปฏิเสธก็เลย ไม่ได้ให้เซ็นไว้อะครับ
นี่เนาะไอ้พริกลุก ที่บาบาง เดี๋ยวไฟกระพริบ มันทำเหมือนว่ามันเป็นเจ้าพนักงานอ่ะที่ง่ายๆ
ไอ้ที่แม่ง
น่าจะเก็บได้นี่ เก็บได้แผ่นหนึ่ง
เราเก็บได้แล้วก็เอาเอามา
ครับ ครับ
เวลาใช้เนี่ยเปลี่ยนป้ายไหม
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ป้ายตรงไหม
ไม่แน่ใจครับเอ้ย
ตรง
คันนี้ไม่มี
เรื่องนี้ผมผมไม่ใช่เจ้าของรถ
ไม่มีป้ายทะเบียนรถในสารระบบเลย
แต่คันนี้ไม่มีป้าย
ครับ
ตอนมาติดป้ายป่ะ
ติดครับ
ติดป้ายติดป้ายไหน
ติดป้ายกรุงเทพ
ไหนไหนที่ใกล้ดิ
นี่นะ
กตห้าแปด
ครับสองหมื่น
สองหนึ่งเนี่ยเลย
ครับ
ตอนมาติดป้ายนี้
ครับ
แล้วมาถอดออกตอนไหน
ไม่ได้ถอดครับ
เอ่อนอก
ไม่ได้เป็นครับก็คือผมตกงานเนี่ย ครับก็คือไอ้ที่ผมมาตัดเนี่ย มันไม่ไม่มันมันไม่ที่ผมตัดตัดสินที่ชลบุรีเขาบอกว่าเอาไว้ข้างล่างมันก็ไม่ ไม่ได้ไปทำลายระบบนิเวศ
อืม
แต่ถ้าเอาขึ้นมาพวกผมก็ ทำถูกกฎหมาย
อืม
อ่าถ้าเอาไว้ข้างล่างมันไม่มีประโยชน์นะ
อืม
มันมันก็มันผม
ก็เลยเลยความคิดคิดว่า
ก็ไม่ได้ ความคิดก็คืออ้าวทำไมไม่
เออ ไม่เอามาใช้ประโยชน์ซะอยู่ข้าง
ครับ
เดิมพี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ล่างก็ไม่เกิดประโยชน์
เดิมทำ ทำรับเหมาเนี่ยฮะทำสวนทำไร่เนี่ยก็ทำมาหมดนะฮะหลายอาชีพ
ที่ไหนอะ
ก็อยู่ปทุมมั่งอยู่อุบลมั่งนะฮะ
แล้วรู้แล้วรู้ได้ไงว่ามันมีเยอะแยะแยะขนาดนั้นเลย
ก็อ่านนะฮะ
อ่านจากไหน
อ่านจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ย พวกผมมันมาทางนี้แล้วไงมันก็เลยต้องเจาะเจาะตรงตรงนี้ มันไม่ได้เสียเวลากับมันไปแล้ว
คือคือ คือได้ได้ได้
เอาสายมันไม่ได้ใช้งานเอาพูดตามตรงเลยฮะ
อืม
พูดเอาหลักความจริงมาพูดกันเลย